You're listening to SADXChannel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า แก้วกาแฟยามเช้าคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมกรุ่นที่โชยออกจากแก้ว หรือความรู้สึกสดชื่นที่ทำให้พร้อมลุยงานทั้งวัน กาแฟกลายเป็นเพื่อนคู่ใจของคนนับล้านทั่วโลก แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่า ถ้าเราดื่มกาแฟผิดวิธี มันอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะไวต่อสิ่งที่เรากินดื่มมากขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะวันนี้ผมมี สาม เคล็ดลับสุดพิเศษ ที่จะเปลี่ยนการดื่มกาแฟของคุณให้เป็นพลังบวกต่อร่างกาย ช่วยให้คุณสุขภาพดี และมีชีวิตที่ยืนยาวยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง หัวข้อที่ หนึ่ง ดื่มในปริมาณและเวลาที่เหมาะสม รู้จักขีดจำกัดของร่างกาย กาแฟมีส่วนประกอบสำคัญที่ทุกคนรู้จักดี นั่นคือคาเฟอีนครับ สารตัวนี้มีพลังมหาศาลในการกระตุ้นระบบประสาท ช่วยให้เราตื่นตัว สดชื่น และมีสมาธิในการทำงาน แต่ถ้าเราดื่มมากเกินไป หรือดื่มผิดเวลา คาเฟอีนอาจกลายเป็นตัวร้ายที่ทำร้ายร่างกายของเราได้ โดยเฉพาะในวัยทำงาน หรือวัยสูงอายุที่ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลง งานวิจัยจากหลายสถาบัน เช่น สมาคมโภชนาการอเมริกัน แนะนำว่าผู้ใหญ่ที่สุขภาพดีไม่ควรบริโภคคาเฟอีนเกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งเทียบได้กับกาแฟประมาณ สามถึงสี่ แก้ว ขนาดแก้วละ แปดถึงสิบสอง ออนซ์ครับ ถ้าดื่มเกินกว่านี้อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงเช่น ใจสั่น กระวนกระวาย หรือแม้แต่เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดในระยะยาว โดยเฉพาะในผู้ที่มีความดันโลหิตสูง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจอยู่แล้ว นอกจากปริมาณแล้ว เวลาที่ดื่มก็สำคัญไม่แพ้กันครับ การดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เช่น ทันทีที่ตื่นนอน อาจกระตุ้นให้เกิดกรดไหลย้อน โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอยู่แล้ว ผมแนะนำให้ดื่มกาแฟหลังมื้อเช้า เพื่อให้กระเพาะอาหารมีอาหารรองพื้นก่อน คาเฟอีนจะได้ไม่ไปรบกวนเยื่อบุกระเพาะอาหารของเรา และที่สำคัญมากๆ สำหรับคนที่อยากนอนหลับสนิท ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟในช่วงบ่ายหรือเย็นครับ เพราะคาเฟอีนมีครึ่งชีวิต half life ในร่างกายยาวนานถึง ห้าถึงหก ชั่วโมง หมายความว่าถ้าคุณดื่มกาแฟตอนบ่ายสอง ครึ่งหนึ่งของคาเฟอีนยังคงอยู่ในร่างกายตอนสองทุ่ม ซึ่งอาจรบกวนการนอนหลับ ทำให้คุณภาพการพักผ่อนแย่ลง และส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ครับ โดยเฉพาะในวัยสูงอายุที่การนอนหลับมีบทบาทสำคัญต่อการฟื้นฟูร่างกายและสมอง เคล็ดลับ ลองจำกัดการดื่มกาแฟไว้ที่ สองถึงสาม แก้วต่อวัน และดื่มในช่วงเช้าเท่านั้น หากคุณมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนหรือนอนไม่หลับ อาจลดลงเหลือ หนึ่งถึงสอง แก้ว และปรึกษาแพทย์หากรู้สึกว่าคาเฟอีนส่งผลต่อร่างกายมากเกินไป หัวข้อที่ สอง ปรุงแต่งให้น้อยที่สุด รักษาความบริสุทธิ์ของกาแฟ หลายคนอาจคิดว่าปัญหาของกาแฟอยู่ที่ตัวกาแฟเอง แต่ที่จริงแล้วส่วนใหญ่ปัญหามาจากสิ่งที่เราเติมลงไปในกาแฟครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ครีมเทียม นมข้นหวาน หรือไซรัปต่างๆ สิ่งเหล่านี้แหละที่อาจเปลี่ยนกาแฟแก้วโปรดของคุณให้กลายเป็นภัยเงียบต่อสุขภาพ เริ่มจากน้ำตาลก่อนครับ การเติมน้ำตาลมากเกินไปในกาแฟ อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือมีแนวโน้มจะเป็นเบาหวาน นอกจากนี้น้ำตาลที่มากเกินไปยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการสะสมไขมันในร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง ซึ่งสัมพันธ์กับโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงโรคอ้วน ส่วนครีมเทียมและนมข้นหวานที่หลายคนชอบเติมลงในกาแฟนั้น มักมีไขมันทรานส์หรือไขมันอิ่มตัวในปริมาณสูง ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงขึ้น สารเหล่านี้จะไปสะสมในหลอดเลือด เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ และหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย งานวิจัยจากวารสารโภชนาการคลินิก The American Journal of Clinical Nutrition ระบุว่าการบริโภคไขมันทรานส์อย่างต่อเนื่อง สัมพันธ์กับการเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราอายุมากขึ้น หลอดเลือดของเราจะยิ่งเปราะบาง การลดการบริโภคส่วนผสมเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ เคล็ดลับ ลองเปลี่ยนมาดื่มกาแฟดำ หรือถ้าชอบรสชาติที่นุ่มนวลขึ้น อาจเติมนมไขมันต่ำ หรือนมจากพืช เช่น นมอัลมอนด์หรือนมถั่วเหลืองในปริมาณเล็กน้อย และถ้าต้องการความหวาน แนะนำให้ใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติ เช่น หญ้าหวาน ซึ่งให้รสหวานโดยไม่เพิ่มแคลอรี่ หรือกระทบระดับน้ำตาลในเลือด การลดการปรุงแต่งจะช่วยให้คุณได้ประโยชน์จากกาแฟอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพ หัวข้อที่ สาม ค่อยๆ จิบกาแฟ สนุกกับรสชาติและปกป้องร่างกาย เคยสังเกตไหมครับว่า บางครั้งเราดื่มกาแฟแก้วใหญ่หมดในเวลาไม่กี่นาที การดื่มแบบพรวดเดียวอาจทำให้เรารู้สึกสดชื่นทันที แต่ในระยะยาวอาจนำไปสู่ปัญหาที่เรียกว่า ภาวะดื้อคาเฟอีนได้ครับ ภาวะนี้เกิดขึ้นเมื่อร่างกายของเราคุ้นชินกับคาเฟอีน จนต้องดื่มในปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์แบบเดิม ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อทั้งร่างกายและจิตใจ การดื่มกาแฟอย่างรวดเร็ว จะทำให้ร่างกายได้รับคาเฟอีนในปริมาณมากในเวลาสั้นๆ ซึ่งอาจกระตุ้นระบบประสาทมากเกินไป และเพิ่มโอกาสในการเกิดภาวะดื้อคาเฟอีนได้ครับ ผลการศึกษาจากวารสาร Psychopharmacology พบว่าการบริโภคคาเฟอีนในปริมาณมากในครั้งเดียว จะทำให้ตัวรับอะดีโนซีนในสมองปรับตัว ส่งผลให้คาเฟอีนออกฤทธิ์ได้น้อยลงในอนาคต วิธีแก้ง่ายๆ คือ เปลี่ยนมาดื่มกาแฟแบบค่อยๆ จิบครับ ลองใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในการดื่มกาแฟ หนึ่ง แก้ว วิธีนี้ไม่เพียงช่วยให้ร่างกายค่อยๆ ดูดซึมคาเฟอีน ลดความเสี่ยงต่อการดื้อคาเฟอีน แต่ยังช่วยให้คุณได้ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมของกาแฟอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายและดีต่อใจด้วย เคล็ดลับ ลองตั้งเป้าว่าจะใช้เวลาดื่มกาแฟให้ช้าลง อาจนั่งจิบกาแฟขณะอ่านหนังสือหรือทำงานเบาๆ เพื่อให้การดื่มกาแฟกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขในแต่ละวัน และถ้าคุณรู้สึกว่าต้องดื่มกาแฟมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้สดชื่น ลองพักการดื่มกาแฟสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อรีเซ็ตการตอบสนองของร่างกายต่อคาเฟอีน ท่านผู้ฟังครับ การดื่มกาแฟไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติหรือความสดชื่น แต่เป็นโอกาสที่เราจะดูแลสุขภาพของตัวเองได้ในทุกๆแก้ว โดย สาม เคล็ดลับที่ผมนำมาฝากในวันนี้ ได้แก่ การดื่มในปริมาณและเวลาที่เหมาะสม การปรุงแต่งให้น้อยที่สุด และการค่อยๆจิบกาแฟอย่างช้าๆ คุณสามารถเปลี่ยนนิสัยการดื่มกาแฟให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพได้อย่างง่ายดาย การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณลดความเสี่ยงจากผลกระทบของคาเฟอีน และส่วนประกอบที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงขึ้น สมองปลอดโปร่งขึ้น และมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยทำงานที่ต้องลุยงานหนัก หรือวัยเกษียณที่อยากใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ การดื่มกาแฟอย่างฉลาดจะเป็นก้าวเล็กๆ ที่นำไปสู่สุขภาพที่ดีในระยะยาวได้ครับ ผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะจุดประกายให้ทุกท่านลองปรับเปลี่ยนวิธีการดื่มกาแฟ และตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกสิ่งที่ดีต่อร่างกายของเรา อย่าลืมว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำในทุกๆวันครับ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ